ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องท่านนะครับ <coughs> ก็ขออภัยนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปสั้นนะครับ ให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูกันก็หลายวันอยู่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปเดินที่ตลาดนัดพระริมปิงอีกแล้วนะครับ ที่ตลาดที่จังหวัดตากนะครับ เป็นตลาดริมปิงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมาที่องค์แรกนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากที่ตลาดเขานั่นแหละนะครับ อ่า ขออภัยกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ <coughs> ได้เนื้อเงินนะ เอ้ย ได้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ สามชายเป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ ออกแก่เงินด้วยนะครับ เก่าสวยนะครับ องค์นี้สวยโดนใจพี่พี เอฟ ซี แน่นอนนะครับ ตั้งแต่ <coughs> เพิ่งได้นั้นมาไม่นานนะที่ว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ได้มาเมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่อันนี้ได้เป็นเนื้อเงินเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ท่านใดสำหรับท่านใดดูแล้วถูกใจชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ถูกใจมีราคาให้แน่นอนนะครับ ผมองค์นี้นะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับสำริดแก่เงิน อันนี้เป็นกรุ อ่า เป็น เป็นวัดบางคลานกรุเจดีย์นะครับ ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ เก่ามากๆนะครับ องค์นี้ เดี๋ยวลองลงกล้องให้ดูนะ องค์นี้ เนื้อพอดีเนื้อเขาแบบว่าสวยจริงนะครับ เพราะว่าลงก็ไม่น่าจะเห็นมั้งเนี่ย ขออภัยพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวนี่นี่องค์นี้ก็คือไฮไลท์หนึ่งองค์นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะ ผมดูเป็นวัดห้วยเข็นพิมพ์ชาวบ้านหรือพิมพ์อะไรก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์วัดห้วยเข็นนะครับ เก่าแท้นะครับ สวยแท้รับประกันแท้เลยนะ องค์นี้ท่านใดชอบนะครับ มีเป็นลายตามุ้งนะครับ มีเนี่ยผิวความเก่าครับ สวยแท้สวยเดิมนะครับ องค์นี้รับประกันให้เลยนะครับ ท่านใดเช่าไปสบายใจแน่นอนนะครับ เซียนเขาขายก็หลักหมื่น ผมเอาหลักพันพอนะครับ องค์นี้ มีในหนังสือมีในตำรานะครับ สามารถ search อินเทอร์เน็ตเปิดเน็ตได้เลยนะครับ องค์นี้ เป็นวัด ผมดูเป็นวัดห้วยเขตนะครับ เดี๋ยวผมส่องตามมุ้งให้ดูองค์นี้นะ เนี่ยเก่าจริงนะครับ นี่นะครับ เก่าแท้โคตรๆเลยนะครับ <coughs> ต่อมาอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ก็เป็นงาแกะนะครับ เลี่ยมกระเช้าหลวงพ่อเงิน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินหรือเปล่านะ แต่หลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับ เก่าสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ เป็นหลวงพ่อเงินแกะนะครับเป็นงา งาช้างนะครับ โอ้โหท่านใดชอบนะ ผมบอกเลยว่าต้องโดนใจถูกใจแน่นอนนะครับองค์นี้ เอาไม่แพงนะครับเอาไม่แพง เก่าลึกลับนะครับแต่ไปอยู่ที่จังหวัดตากนะครับหลวงพ่อเงิน งาแกะ เลี่ยมกระเช้าเก่า นะครับท่านใดชอบแอดไลน์มานะครับโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับวัดบางคลาน โอ้โหองค์นี้สวยเด็ดอีกแล้วนะครับ สวยเด็ดเลยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้นะผมก็ดูเป็นมือรองไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์นิยมหนักหนึ่งบาทหรือว่าอะไรนะพิมพ์นี้ นะครับแต่ ถูกพิมพ์นะครับ เก่าเนื้อหาดีนะครับเนื้อหาแบบว่าเก่านะครับองค์นี้ ก็ลงให้ พี พี เอฟ ซี ทวนสั้นๆนะวันนี้ ขออภัยมาถ้าบางมุมอาจจะไม่ชัดเบลออะไรประมาณนี้นะก็ลองทักไลน์มานะครับ ทักไลน์มาได้เลย นี่สวยนะครับองค์นี้สวยเก่าสวย ต่อมาเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินโอ้โห หาพิจิตรไม่เจอนะครับไปเจออยู่ตากโอ้โห สภาพใช้นะครับทันพ่อเงินแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้ ความเก่าโลหะนะครับธรรมชาติเดิมๆ คมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกอันนี้เป็นพิมพ์แข้งติดนะครับ จอบเล็กแข้งติด เก่ามากๆเลยขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะพอดีผมปกติผมจะถ่ายสักช่วงมืดๆค่ำๆไม่ค่อยมีคนนะวันนี้พอดีมีคนนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ รับชมมุมไหนเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ องค์สุดท้ายเอ้ยยังไม่ใช่องค์สุดท้ายองค์สุดท้ายนี่เป็นของเก่าอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอันนี้น่าจะเป็น หนึ่งสองสามสี่อันนี้น่าจะเป็นสี่ชายนะครับพิมพ์สี่ชายหรือห้าชายกับไม่แน่ใจ องค์นี้แบบเก่าบ้านๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เก่ามากๆเลยเก่าบ้านๆองค์นี้ก็มีเป็นลายเขาเรียกอะไรเป็นลายตามุ้งนะพี่พี เอฟ ซี ชอบพูดอย่างนี้นะ ขออภัยมืออาจจะสั่นนะครับ <coughs> นี่เดี๋ยวส่อง ให้ดูนะครับ ไม่รู้พี่พี เอฟ ซี กด stop แล้วก็ซูมเอานะ เนี่ย ลายตามุ้งจริงๆนะครับเก่าทุก องศาทุกอนูนะครับ สวยนะครับองค์สุดท้ายนะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นไม้โพแกะไม้แกะไม้โพแกะนี่แหละนะครับ เก่าสวยอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ก็แบ่งผู้ใหญ่ใจดีมาวันนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงนะครับก็เลยเอามาลงแค่นี้แล้วกันจริงๆของที่ได้มาจากตากผมก็ได้มาไม่กี่องค์ก็ได้มาแค่นี้แหละนะครับ อะไรถ้าชื่นชอบองค์ไหนโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกหรือจะ add ไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code มาหรือจะ add จากเบอร์ผมก็ได้นะถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ผม จะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องขออภัย นะคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันท่านใดเข้ามารับชมและชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับก็หิวๆช่วงนี้นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวส่องให้ดูอีกหนึ่งรอบ เก่าสวยงดงามทุกองค์นะครับ งดงามทุกองค์นี่โดยเฉพาะองค์นี้ ไปเดี๋ยวให้ พี เอฟ ซี ทักมานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ